สวัสดีครับ พูดถึงการหลอกลวงมันมีอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปพาไปพบกับ ผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง หนี้แล้วก็มิจฉาชีพนะครับ ซึ่งจะมาแนะนำว่าวิธีป้องกันยังไงไม่ให้ถูกหลอกนะครับ ตามผมมาเลยครับ
มิจฉาชีพ ตั้งสตินะ จริงๆคนที่โดนหลอกมีสามเหตุผล หนึ่งกลัว กลัวว่าตัวเองไปทำความผิดโน่นทำความผิดนี่ สองโลภ ถ้าไม่กลัวไม่โลภไม่โดนหลอกสาม ศรัทธา นะรัก ถามว่าศรัทธากับรักคืออะไรบางทีหลอกให้ทำบุญไง ใช่ไหมหลอกว่าจะได้กุศลหลอกว่าจะได้บุญแล้วเราก็เชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้เขา ถ้าไม่มีสามเรื่องนี้จะไม่โดนหลอกคอลเซ็นเตอร์โทรมารับเถอะคุยกันไปสนุกสนานผมก็ได้รับทุกอาทิตย์เลยทันทีที่ว่างนะก็สนุกสนานได้คุยกับคอลเซ็นเตอร์
แต่อย่ากดลิงก์ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับใช่ฮะคืออย่าโลภอย่าโลภอย่ากลัวคุณไม่ได้ทำผิดอะไร
อย่ากด
บัตรประชาชนหายคนที่เอาไปทำความผิดอะไรก็แล้วแต่ค้ายาเสพติดมันพิสูจน์ได้ว่าคุณไม่ได้ค้ายาเสพติดคุณไม่ได้ส่งของไปเมืองจีนคุณไม่ได้ส่ง ไปไปซื้อของลาซาด้า
ผมถามให้ความรู้นะครับ คือมีไหมครับที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่า ไอ้ปปงดีอาจจะโทรมาหาเราว่าเรามีความผิด
ไม่มีครับ เขาไม่โทรมาอยู่แล้วเขาจะมีหนังสือเป็นทางการแต่ตอนนี้ก็มีหลอกเป็นหนังสือแล้วนะ <laughs> จริงๆตั้งสตินะครับจริงๆผมก็เป็นห่วงมากเพราะเห็นเห็นข่าวบางทีแล้วน้ำตาแทบไหลเหมือนกันเพราะว่าคนผูกคอตายเพราะโดนหลอกเด็กอย่างเงี้ย โอ้สังคมมันมันมันอยู่ยากแต่ว่าเพราะอะไรเราไม่ได้ให้ภูมิ ความรู้กับคนของเราให้มีความเข้มแข็งให้มีความรู้ให้เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราไม่ได้ไปหลอกใครไม่ได้ไปโกงใครจะไปกลัวเขาทำไม ใช่ไหมไม่มีอะไรที่ลงทุนสิบบาทและได้ สามพัน บาทในอีกสองวันข้างหน้า ไม่มีนะครับทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยความเพียร ไม่มีความสำเร็จใดๆได้มาโดยปราศจากความเพียร
เป็นยังไงครับ นี่คือ คำเตือนของผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการ หนี้สินแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ไอการหลอกลวงต่างๆนะครับ ซึ่ง เราควรจะ ไตร่ตรองไว้แล้วก็ไม่ประมาทนะครับ ที่สำคัญก็คือท่านก็เตือนอยู่นะครับไอ้ไม่มีการลงทุนอะไรที่ ลงทุนน้อยแล้วได้เงินมากนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ความพยายาม นะครับขอโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ